สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หาอะไรสนุกสนุกทำกับเด็กๆกันดีกว่านะคะ วันนี้เราจะมาทำการฝึกกล้ามเนื้อมือทำศิลปะทำอะไรคะ รูดสี
แต่เดี๋ยวซื้อเปื้อนเพิ่งเปลี่ยนไป
อ๋อ อันนี้กิจกรรมนี้ไม่เปื้อนนะคะ เพราะว่ากิจกรรมที่แล้วเนี่ยเราทำการบีบสีเสื้อก็เลยเปื้อนนิดนึงนะคะ
บีบ
ตึ้งสีกระจายเลยแต่นี้เราจะหยอดสีนะคะ
อันนี้ทำยังไงอะคะ
วิธีการก็คือว่าเราจะเปิดจุกสีนะคะ
มาม่า เวียนจะบอก
ครับ
แบบนี้นะคะ
แล้วเราก็จะหยอดที่ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ
อาม่า อันนี้สนับแขนของดิฉันพันหนัก แล้วก็
<laughs> เนี่ยเราจะหยอดตามใจชอบเลย แต่เราจะหยอดข้างเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะพับกระดาษแล้วเราก็จะใช้นิ้วเรารูด เด็กๆก็อย่าพึ่งนะคะ มีสีให้เยอะแยะเลย เด็กๆก็เลือกใช้หยอดแค่ข้างเดียวนะคะ ฝั่งเดียว
ได้สีนี้
หยอดฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งไหนก็ได้ จะซ้ายหรือขวาก็ได้ หยอดฝั่งเดียว น้องอาชีบีบไปเลย บีบนี้ครับ บีบตรงปลาย ให้มันหยดไปเลย โอเค
มาม่าหนูบีบแบบนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ แล้วก็แบ่งสีกัน นี่มีหลายสีเลยค่ะ
มาม่าหนูขอสีหน่อย
มีสีขาว สีน้ำตาล
หนูอยากได้สีน้ำตาลแต่เปิดให้หนูหน่อยได้ไหม
น้องชี้บีบเลย ได้เลยครับ
สีน้ำตาล
บีบไปเลยครับ พอครับ
เราจะบีบฝั่งนี้ด้วยได้ไหมได้สีน้ำตาล้
ได ก็ได้ เราจะฝั่งไหนก็ได้ อ่ะ อาชิ นี่สีอะไรครับลูก
อยากได้สีน้ำตาล
อยากได้สีน้ำตาล เจ้ yellow ครับ ใครใช้เสร็จแล้วยื่นมาให้หม่าม้านะคะ เราจะ
มันทับกระดาษของหนู
ชี้ระวังเสื้อเปื้อน
โอเคขอชิ้นต่อไปได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
สีต่อไปได้ไหมคะ
เดี๋ยวหาสีก่อนนะคะ เพราะว่าสีก็เริ่มจะหมดแล้วค่ะ สีกรีนค่ะ เลือกตามจินตนาการเลยนะคะ
สีเยลโล่
สีแดงเรายังไม่ได้สีแดงเลยเนาะ นี่ค่ะสี red ชี้สี yellow สวยจังเลยค่ะ โอ้โห
เริ่มได้สีเขียว
อยากได้สีเขียวนะคะ green
นี่หนูทำ
โอ้โห
ขอที่สี อะไรอีกนี่คะ
ครบหมดแล้วค่ะมีสีทองสีทองค่ะ
แล้วไม่ได้ใช้สีแดงแล้วผม
สีทอง ของผมยังไม่ได้ใช้สีแดงเหรอครับนี่ครับสีแดงอยู่นี่ครับ
น้องที่มีเยอะจัง
<laughs> ของน้องเยอะมากเลยค่ะ <laughs>
หนูจะหยิบเยอะๆบ้าง
ได้ โอเค
ขอหยิบหนูอยากหยิบเองได้ไหมคะ
อ่ะลองดูสิคะว่ามันมีสีอะไรเหลือบ้างโอ้โหของน้องอาชิ เยอะมากเลยนะคะดูสิคะโอ้ ชิพอใจหรือยังครับ
มี สีฟ้าเหลืออยู่
ชิลองหยอดใกล้ๆตรงนี้มั่งสิคะใกล้ๆเส้นที่เราพับ
เอ้ยสีฟ้าได้แล้ว สีอะไรอีกเฮ้ยมันหมดแล้ว
ฮะ
ของเจ๊มากจัง
อันนี้หมดแล้วครับ
ของเจ๊มากกับผมอ่ะ แล้วก็หยอดเยอะๆดิ
เจ๊ได้กี่สี 1 2 3 4 5 6 7อ๋อชี้ยังไม่ได้สีทองครับ
1 2 3 4 5 6
นี่ไง ถ้าได้สีทองปุ๊บก็จะเหมือนเจ้เลยครับไม่โวยวายนะครับ
จะลองใช้มั่ง จะลองใช้สีขาวไม่ได้สีชมพู สีแดง ผมไม่มี
สีชมพูไม่มีครับ
ไม่มี ขาว ขอใช้ส้มอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ เมื่อสีเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเราจะทำการพับค่ะพับเลยค่ะพับปึ๊บแล้วหลังจากนั้นลูดเลยค่ะลูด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 ไปเลยค่ะ
ขอใช้สีเยอะนะ
ลูดไปเลยลูดเลยครับ
แล้วก็เปิด
แทนนั้นถ้ามันจะกลายเป็นรูปอะไรอ่ะ ว้าวของน้องนาสวย
ว้า
ว้าวของอาชีก็สวยเดี๋ยวเราจะรอให้แห้ง
ว หน้าขอชิวใหญ่จังนะ
<laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะรอให้แห้ง
เฮ้ย หนูมีไอเดีย
แล้วเราก็ รอเติมตา
เฮ้ยของชีเป็นฮักได้เลยนะเนี่ยอยู่ที่แขน
ฮะ โอ้
นี่เป็นลำตัว
เฮ้ยเหมือนฮักอ่ะเหมือนซูเปอร์ฮีโร่อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอ๋อของน้องอาชีสวยสนุกไหม
สวยอ่ะ
สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
สวยมาก
เดี๋ยวเราจะทิ
มาหนูได้ผีเสื้อ้
งไว้ให้แห้งค่ะ
มาหนูได้
นี่เรามีกระดาษให้อีกค่ะ
ของมาหนูขอเติมสีเขียวนิดนึง
อ๋อของผมคือ butterfly นี่อาชีมาโชว์เพื่อนๆดิ butterfly โอเค
หนูแอบเติมสีเขียวนิดนึง
อ่ะสนุกแล้วใช่ไหมสนุกแล้วใช่ไหมเอากันอีกเลยมีกระดาษอีกมีกระดาษอีก
ขอทองเพิ่มอีกนิดนึง
หยอดใหม่เลย
มาหนูเติมอันนี้อีกนิดนึง
ได้พี่นาลองรูดออกมาตรงนี้ดิคะมันจะได้เยอะๆ
เอ๊ะ อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีกระดาษทิชชู่เช็ดได้ค่ะ ไม่ต้อง ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มสนุกกันใหญ่เลยนะคะนี่เริ่มแบบว่า
เมื่อกี้มันใหญ่เลยทำไมตอนนี้มันเล็กจัง
ใส่ อ๋อได้เลยทำอะไร อันนี้เป็นแผ่นที่2ของพี่นา นี่เรามาดูกันว่าจะเป็นรูปอะไร
แล้วก็น้องอาชิ
แล้วก็น้องอาชินะคะ ใส่ได้เลยตามจินตนาการ น้องอาชิกำลังหยอดสีอะไรอยู่คะ
สวยมากเลยอ่ะ
ว้าว เจ๊นาลองดูให้มันติดกันดีคะ เนี่ยดันอะเอามือดันได้
ไม่ หนูจะเพิ่มสี
โอ้ยระวังระวัง ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะเด็กๆแต่มีกระดาษค่ะ
หนูอยากได้สีน้ำตาลเพิ่ม
ได้ค่ะ
ระวังหยดตรงนี้
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ หยอดไปเลยค่ะ แล้วก็นิ้วรูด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 เลย น้องอาชิกำลังทำสีอะไรบ้างคะ
หนู
มีสีอะไรบ้างครับลูก
ติด หนูได้สี
อยากได้สีอะไร เอาเต็มที่เลยครับ น้องชีกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย โหสี yellow
นี่มา
น้องชีเปลี่ยน
สวยไหม
ว้าว สวยคะ
อยาก่ได้
ไหนอาชีลองเปิดดูสิครับ
ผมจะทำ
ว้า
ผมไม่
ว
ทำไมของผมไม่เหมือนจริง
โอ้ศิลปะมันไม่มีเหมือนกันหรอกครับ มันแล้วแต่ใครจะใส่สีอะไร ของชีก็สวยในแบบของชีลูดลูดลูด ว้าว
เอากันเอง้
โอ เอาอีก เอาอีก เติมเลยไม่พอใจเติมสี
ไม่
ระวังมือเลอะครับ ยกแขนขึ้นด้วย
ว้า ว ช่วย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 
ว้าว สวยค่ะ